준비 시작. ประกาศเลย준비 하나 ก้าวสวิงครั้งแรก คนที่สาม하나 둘 กลับหลังหักทำพร้อมกันอยู่ห่างกันหน่อยขยายขวาขยายซ้ายหน่อยพร้อมก้าวสวิงพร้อมกันเริ่ม 둘 กลับหลังทุล 하나 둘 셋 เปลี่ยน สเต็ปลุกรับของพี่มาบุกเลยเพื่อความรวดเร็วพร้อม รับพร้อม หนึ่ง คนบุกพร้อม เบากันทุกคนเลยรับพร้อม เริ่ม ไม่ใช่เบาอย่างเดียวไม่ออกด้วยท่าที่สองคนบุกพร้อม เบาคนรับพร้อม เริ่ม ต่อมา คนบุกพร้อม รับพร้อม เริ่ม ยังไม่สองเรื่องนี้ คนบุกพร้อม รับพร้อม เริ่ม ทำตัวอย่างให้ดูแล้วใช่ไหมคนบุกพร้อม รับพร้อม เริ่ม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรท่าต่อไปคนบุกพร้อม คนบุกพร้อม รับพร้อม เริ่ม คนบุกพร้อม รับพร้อม เริ่ม ยอด หนูดังทะลุหูแตกเลย วันหมู่พร้อม รับพร้อม เริ่ม พอแล้ว ขอบคุณมาก เชิดตรง ร่างกายพระเอกสุบีนะ สแปร์ริ่งกันเลย สู้กันอยู่นี่เลย เบาอีกแล้ว เริ่ม สู้แบบนี้เลย เริ่ม นับ 1 ถึง 10 หนึ่ง สอง เริ่ม แอมแปร์ แกก็เป็นคนล่อให้น้องเตะ แกไม่ได้เป็นคนสอบ เริ่ม 10 9 สวิงเยอะๆ หน่อย 8 7 เตะมาให้หมุน สวิง สวิงเยอะๆ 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 ใช่ สวิงเยอะๆ ออกเสียงด้วย หก ห้า ตกเลย สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปโชว์ดิ ไปโชว์เขา โอ้ย พร้อม นี่เนี่ย ได้ เริ่ม นี่เนี่ย มา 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 มา